สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรสวนปาล์มน้ำมันทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาปาล์มน้ำมันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นข้อมูลราคาระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ราคาประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดกระบี่นะครับ ราคาอยู่ระหว่าง ห้าบาทห้าสิบ ถึง หกบาทสามสิบ นะครับ จังหวัดนราธิวาสนะครับ ห้าบาทห้าสิบ ถึง หกบาทสี่สิบ นะครับ ส่วนข้อมูลราคาวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ห้าบาทเจ็ดสิบ ถึง หกบาทสี่สิบ นะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ห้าบาทแปดสิบ ถึง หกบาทยี่สิบ นะครับ จังหวัดตรังนะครับ ห้าบาทแปดสิบ ถึง หกบาทสามสิบ นะครับ จังหวัดพังงานะครับ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า ถึง หกบาทสามสิบ นะครับ จังหวัดชุมพร หก ห้าบาทสามสิบ ถึง หกบาทสิบ นะครับ จังหวัดสตูลนะครับ ห้าบาทแปดสิบ ถึง หกบาทสี่สิบ นะครับ แล้วก็จังหวัดระนองนะครับ ห้าบาทยี่สิบ ถึง ห้าบาทเก้าสิบ นะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าช่วงนี้ราคาปาล์มน้ำมันสูงขึ้นอีกครั้งนะครับ ก็วนรอบกลับมานะครับ อยู่ระหว่าง ห้าบาทสามสิบ ถึง หกบาทสี่สิบ นะครับ จังหวัดที่ราคาสูงสุดนะครับ ก็มีอยู่ สาม จังหวัดนะครับ ก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็จังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็จังหวัดสตูลนะครับ ก็เป็นข้อมูลระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณข้อมูลราคาจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับ สวัสดีครับ